ลอตเตอรี่ของผู้พิการทางสายตาเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีกลยุทธ์แพรวๆในการเรียกลูกค้าหนึ่งในนั้นก็คืออัธยาศัยไมตรีที่ดีต่อลูกค้านั่นเองจะเป็นอย่างไรไปติดตามจากรายงานพร้อมกันค่ะ
เขาขยันดี เขาก็มาก็เจอแกเรื่อยอ่ะ เลยก็ถึงจะซื้อ
เขาอัธยาศัยดีไหมเรียกลูกค้ายังไงดีไหมจ๊ะ
เรียกดีเดินผ่านก็ซื้อหวยไหมคะซื้อหวยไหมคะอย่างเงี้ยนะ
เสียงสะท้อนจากนายสมพงษ์มีสม ซึ่งเป็นลูกค้าที่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจากนางสาวแดนใจใจเย็นเป็นประจำ หลังรู้สึกประทับใจในถ้อยคำที่สุภาพไพเราะอ่อนหวานของนางสาวแดนใจ รวมไปถึงความตั้งใจในการทำงานหาเลี้ยงชีพ
เลือกได้เลยจ้า80นะจ๊ะ ซื้อวันนี้ก็ถูกวันนี้นะจ๊ะ10 บาททุกใบเลยจ้าเลือกก่อนได้นะคะแผงนี้ก็ยังพอมีรางวัลนะจ๊ะ
นางสาวแดนใจเป็นหนึ่งในผู้พิการทางสายตาที่ยึดอาชีพจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลจำหน่ายในย่านหลักสี่และอาศัยรายได้จากการจำหน่ายสลากนี้ในการเลี้ยงตัวเอง นางสาวแดนใจเปิดเผยว่าเมื่อมองไม่เห็นจึงต้องใช้เสียงเรียกลูกค้าให้มีความไพเราะบวกกับต้องมีอัธยาศัยไมตรีที่ดีเพราะต้องการให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจ ไม่เพียงพูดจาไพเราะเท่านั้นนะคะนางสาวแดนใจยังบอกกับทีมข่าวว่าสามารถร้องเพลงได้ไพเราะอีกด้วยจะเพราะแค่ไหนนั้นไปฟังกันค่ะ
มวนเท้าวันป่าใบเขียวคดคดคดรถเลี้ยวพันเกี่ยวคกไม้ใหญ่ ฝูงมัดชาวายแหวกน้ำใส เวียนวนไปภายในสายวารี
แม้ว่าจะมองไม่เห็นแต่เมื่อลูกค้ามาซื้อนางสาวแดนใจก็สามารถหยิบสลากให้ลูกค้าได้อย่างถูกต้องแม่นยำเลยทีเดียวค่ะแสดงถึงทักษะและความจำได้อย่างดีเยี่ยม ตลอด3 ปีที่ผ่านมาหลังรับสลากมาจำหน่ายนางสาวแดนใจบอกว่ามีความสุขกับการทำอาชีพนี้พร้อมยืนยันจะยังคงยึดอาชีพนี้ต่อไปค่ะ
ขายสลากเองตรงนี้มันก็ได้เรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่ายังไม่คิดจะเปลี่ยนอาชีพค่ะ
อาชีพจำหน่ายสลากเป็นอีกหนึ่งอาชีพของผู้พิการทางสายตาหลายคนมักมีวิธีเรียกและดึงดูดลูกค้าที่แตกต่างกันแต่สำหรับนางสาวแดนใจแล้วการมีคำพูดที่ไพเราะบวกกับมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกันถือว่าเพียงพอและดีที่สุดแล้ว ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
เลือกได้นะจ๊ะมาดูไว้ก่อนก็ได้จ้า